ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทางร้าน Richman Shop นะครับ มีโปรขั้นเทพนะ เติม 3,199 บาทนะครับ ได้ 8,100 UC แต่ว่าแถมเพิ่มอีกเป็นพันเลยนะครับ รวมเป็น 9,370 UC นะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ ตัวโปรนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครที่อยากเติมมันต้องรีบหน่อยนะ วิธีการเติมก็ง่ายเลยนะครับ แอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม UC ถูกไวปลอดภัย 100% ต้อง Richman Shop เลยนะ ตอนโดดลงมาเห็นหนึ่งตี้นะครับ ทางซ้ายเราตรงป้ายนะครับ มีคนลง เพิ่งลงเลยนะ รอบๆตึกเราไม่น่ามีคนนะครับ ไม่มีเสียงเท้าเลยนะ เงียบเลยนะครับ เฮ้ย เสียงเท้าครับ บนตึกนะ เพิ่งลงเลย เหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าสองคนนะ นี่ไง3 คนเลยนะครับ ซ้ำเลย โอเค เสียงปืนบนป้ายนะครับ น่าจะเป็นตัวตอนแรกที่ลงพร้อมกับเรานะครับ ตามเก็บเลยนะครับ อย่าให้เขาได้ปืนนะ เฮ้ย ข้างหน้าเรา นั่นไง โอเคครับ เราตามเก็บงานเลยนะ เสียงเท้าตึกข้างๆนะครับ ดูลักษณะแล้วเพื่อนเขาไม่มานะ เราซ้ำเลยนะครับ โอเค หายาหน่อยนะ เวลาไม่มียาเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นอ่ะ ผมจะไม่เข้าไปบวกนะครับ มันเสี่ยงนะ คือเคยเป็นอยู่บ่อยๆเลยนะ ยิงล้มไปแล้ว3เนี่ย จังหวะปั๊มยาได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มียา เลือดก็เหลือน้อยนะครับ สุดท้ายก็แพ้นะ เสียดายมากเลยนะครับ หลังๆมาถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่เข้าไปบวกเลยนะครับ รอหายาให้ได้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ว่าแต่วิ่งมานานแล้วนะครับ เจอแต่กระดาษทิชชู่นะ ไม่เจอยาใหญ่เลยนะครับ ได้หมวก2แล้วครับ ก็ยังดีนะ เราไปดูอีกตึกหนึ่งดีกว่านะครับ เผื่อจะเจอนะ ระวังบนป้ายด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาลงมาหรือยังนะ เฮ้ย ทางซ้ายครับ นั่นไง น่าจะเพื่อนวิลสันนะครับ ไม่เจอวิลสันมานานมากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ ใครเจอวิลสันเนี่ย อย่าลืมนะครับ แคปภาพมาแปะให้ด้วยนะ แปะไว้ในเพจก็ได้นะครับ ชื่อเพจ SOMZSU นะ ตัวอักษรใหญ่ติดกันหมดเลยนะครับ วิลสันตัวจริงต้องใช้มินินะครับ เสียงลูกซองทางซ้ายนะ โอเคครับ เราไปตามหาคนที่ยิงลูกซองดีกว่านะ เฮ้ย เจอแล้วครับ นั่นไง เข้ามาแล้วครับ เทพมวลระเบิดได้ทำงานแล้วนะครับ เหมือนจะไม่ถึงนะครับ โยนไปหมดเลยโยนไปมั่วๆนะครับเดี๋ยวก็โดนเอง เอ้าโดนเฉยเลยนะครับ เป็นไง มั่วแม่นเหมือนจับวางเลยนะครับ เราตามไปเก็บงานเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวบนป้ายเนี่ยเขาลงมาหรือยังนะ ต้องคอยระวังด้วยนะครับ ผมต้องเช็คตัวบนป้ายก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราจะเข้าวงเนี่ยเราต้องวิ่งออกไปนะถ้าเขายังอยู่บนป้ายนะครับเราโดนยิงฟรีแน่นอนนะ บนป้ายได้เปรียบมากเลยนะครับทางซ้ายเรามีเสียงปืนนะ ฟังจากเสียงแล้วเนี่ยน่าจะมาจากแลบด้านหน้าเรานะครับ บนป้ายเราคือนิ่งเลยนะครับ หรือว่าเขาลงมาแล้วนะ ไปดีกว่าครับ เฮ้ยเสียงเท้าครับนั่นไง เพื่อนวิลสันอีกแล้ว เฮ้ยเสียงเท้าครับ อยู่ด้านในนะ ห้องทางซ้ายนะครับ ใจเย็นๆนะวิวดูหาตำแหน่งเขาให้เจอก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบเข้าไปนะ มีรอยเท้าขึ้นแล้วครับน่าจะอยู่หลังกล่องด้านหน้าเรานะเฮ้ยนั่นไงเห็นปืนแล้วครับ เราเข้าไปชาร์จเลยนะครับเขาเจ็บแล้ว อ้อมขวาไปนะ เอ้า ระเบิดโดนตัวเองปะน่ะ เพื่อนเข้ามาแล้วนะครับ ข้างหน้าเรา เจอแล้วครับ เรียบร้อย ยังน็อกอยู่นะ ไม่ต้องรีบซ้ำนะครับ รอดูเผื่อว่ามีเพื่อนเข้ามานะ อิ่มเลยนะครับคนนี้ปาล์มแน่นเลย คนเมื่อกี้ยังไม่ขึ้นคิวเลยนะครับสงสัยว่าเพื่อนเข้ามาแล้วนะ เฮ้ยนั่นไงครับ หลังขอบรั้วนะ ใจเย็นนะครับวิวดูรอจังหวะเปิดน็อกให้ได้ก่อนนะ อย่าวิ่งเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งเข้าไปเนี่ยจะเสียเปรียบนะ มาแล้วครับ นิดเดียว ห้ามออกไปเด็ดขาดเลยนะครับ เฮ้ยเจอแล้วครับ เกือบไป รอดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเขาต้องมาแน่นะ เฮ้ย มาแล้วครับ เอาตายเลยนะ เสียงปืนทางขวานะครับ อยู่ล่างเนินนะ ไม่ไกลเรามากนะครับนั่นไงมีรถจอดอยู่ เดี๋ยวเราจอดห่างๆนะครับเขาอยู่ตรงก้อนหินนะ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าจะยิงเนี่ยต้องเปิดน็อกให้ได้นะ เพราะว่าเราเปิดจุดแล้วนะครับ ถ้าเขามีหลายคนอ่ะเราอาจจะโดนลุมยิงได้เลยนะครับ อย่างน้อยเปิดน็อกได้เนี่ยเราก็ได้เปรียบนะ เขาอยู่ใกล้ที่กำบังไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิงไม่น็อกเนี่ยเขาขยับนิดเดียวก็เข้าที่กำบังได้แล้วนะ ผมว่าเราขยับเข้าไปใกล้ๆดีกว่านะครับ ไปครับ ค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะ กระดึบกระดึบกระดึบโอเค มุมนี้น่าจะได้แล้วนะครับ หายไปไหนละ เฮ้ยทางขวาครับ ทำไมมาจากทางนั้นน่ะ ที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เราออกจากตรงนี้ดีกว่านะครับเปิดจุดไปละ พื้นที่โล่งแบบนี้เราโดนล้อมยิงได้ง่ายๆเลยนะครับ ลองอ้อมไปดูทางซ้ายนะครับ ผมยังข้องใจอยู่นะ คนที่อยู่ตรงรถเนี่ยหายไปไหน เสียงปืนด้านล่างครับ มีบักกี้จอดอยู่นะ เฮ้ยนี่ไงทางขวาครับ เฮ้ยนี่คนนึงโอ้โห โอเค ตัวข้างหน้าเรานะครับวิ่งมาแล้วนั่นไง โอเคครับ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็รีบออกจากตรงนี้ดีกว่านะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงปืนจากด้านล่างนะครับ นี่ไง น่าจะมาจากในโรงเรียนนะครับ ปิดรถไว้ด้วยนะครับ สโมกไปเยอะๆเลย ชอบโดนยิงนะครับตอนเก็บของเนี่ย มีคอมเมนต์เพื่อนๆบอกนะครับว่าผมไม่ค่อยใช้สไนเลยโอเคครับ เราเปลี่ยนมาใช้ M24 ดีกว่านะ เสียงปืนจากในโรงเรียนนะครับชัวร์ละ เฮ้ยด้านหลัง มีรถขับเข้ามาครับ ด้านหลังโรงเรียนนะ นี่ไงทางซ้ายครับวิ่งมาละ เสียงเท้าข้างหน้าเราครับ เราไปดีกว่านะ ตรงนี้อันตรายนะครับ รถเมื่อกี้หายไปไหนละ เฮ้ยทางซ้ายเรามีคนนะครับ เสียงปืน บนเนินทางขวานะครับ เราอ้อมไปเล่นเนินทางซ้ายนะครับ โอเค เนินตรงนี้ได้นะครับ เล่นเนินต่ำไว้นะเจอละ เฮ้ยจะไปไหน ไม่ได้แล้วครับ เราเอาข้างหน้าก่อนนะ นิดเดียว วงจะมาแล้วนะครับเราต้องรีบเข้าไปเคลียร์นะ พยายามเล่นเนินต่ำนะครับเนินต่ำเราได้เปรียบนะเฮ้ยโอ้โห ลืมเปลี่ยนปาระเบิดนะครับกลายเป็นโยนเลย วิ่งเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ เสียจังหวะเลยครับ ถอยมาก่อนนะ ผมระแวงตัวด้านหลังนะครับคนที่เขาขับรถไปเมื่อกี้อ่ะ ไม่น่ามีนะครับ โอเค เราเคลียร์ด้านหน้าก่อนนะครับ ปั๊มน้ำให้เต็มหลอดไว้นะ เอาไปไหนอ่ะ นิดเดียว ไปไหนละ ปั๊มน้ำเลย เตรียมลุยนะครับ ไปครับพร้อม เฮ้ยเสียงรถเอ้าขับหนีเฉยเลย โดนหัวไปทีนึงนะครับ เราก็เข้าวงดีกว่านะ บ้านข้างหน้าเรา น่าจะมีประเด็นกันอยู่นะครับมีรถจอดเต็มเลย นี่ไง โอ้โห ทางขวาก็มีนะครับสวยละ เราต้องรีบเข้าไปเล่นในบ้านก่อนนะครับ เสียงเท้าทางซ้ายครับด้านนอก ปั๊มยาก่อนนะ มีเสียงเท้ามาชิดแล้วครับ ข้างหน้าเรา ทางขวาเราก็มีนะครับ เราต้องออกไปเล่นด้านนอกแล้วไปเล่นตรงกำแพงด้านนอกนะครับ นี่ไงเจอแล้ว โอเคเจอ100 นัดอย่าไปวัดด้วยนะครับ ทางซ้ายเรามีคนเคาะมานะ เสียงเท้าทางขวาวิ่งมาชิดแล้วครับ นั่นไง เกือบไปนะครับ โอเค ยังน็อกอยู่นะ ข้างหน้าเราวิ่งมาแล้วครับ เสียงเท้าทางขวาครับ มาละ เกือบไปนะครับ ไม่ได้ละ ผมต้องถอยมาปั๊มยาก่อนนะครับ เสียงเท้ามีคนอ้อมซ้ายมาครับเราเคลียร์ทางขวาก่อนนะ นั่นแหละ กระสุนหมดนะ เราเข้าบ้านไปปั๊มยาก่อนนะครับ เอาคนนี้ น็อกคนแรกเลยนะครับไม่มีใครชุบเลยเฮ้ย อีกคนนึงเขาตายแล้วนะครับ มีคนยิงนะ เราเข้าบ้านปั๊มยาก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะวงบีบเข้ามาในบ้านด้วยอ่ะ อันตรายนะครับถ้าอยู่รอบนอกอ่ะ เฮ้ยมีเสียงเท้าด้านนอกครับ วิ่งมาแล้ว นี่ไงเจอแล้วครับ โอเคซ้ำเลยนะครับ วงแบบนี้เรารอเล่นในบ้านถือว่าได้เปรียบเลยนะครับ ระหว่างที่รอยิงฟรีนะครับ เรามาเสียตังค์ซื้อ MOS BURGER กินดีกว่านะ มีคอมเมนต์บอกมานะครับว่าอยากกินเบอร์เกอร์ปลาโลมา มันไม่มีนะครับโลมามันไม่ใช่ปลานะถึงจะมีครีบและมีหางเนี่ยแต่ก็ยังไม่ใช่ปลานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมอสแซนด์วิชปลาเนี่ยมีแน่นอนนะเนื้อปลาชุบแป้งทอดนะครับราดด้วยสลัดไข่สไตล์ญี่ปุ่นนะเฮ้ย ผมได้ยินเสียงเท้าครับนั่นไง ซ้ำเลยนะครับ ขายของต่อนะ มอสแซนด์วิชปลานะครับเนื้อปลาชุบแป้งทอดราดด้วยสลัดไข่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับราคา 89 บาทนะสั่งซื้อได้แล้วนะครับวันนี้ที่ Line Man Grabfood Foodpanda หรือจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้นะเฮ้ยเสียงเท้าข้างหน้าเรา น็อกนะครับเอาขึ้นคิวแล้ว เหลือ3คนแล้วนะครับ เสียงปืนจากฝั่งตรงข้ามนะ มาแล้วครับเขาว่ายน้ำข้ามมาแล้ว เราต้องออกไปเล่นด้านนอกนะครับ3คนนี้น่าจะตี้เดียวกันนะครับ ผมไม่กล้าอยู่ในบ้านนะ คือถ้าเกิดว่าเขาอัดระเบิดมาเยอะๆเนี่ยผมไม่รอดแน่เลยนะครับ เฮ้ยกอซ่า เปลี่ยนมาใช้กอซ่าดีกว่านะครับสไนไม่จำเป็นละ ทางขวามีเสียงเท้าครับ มาชิดละ ข้างหน้าเรา ทางซ้ายก็มีนะครับ อยู่ในบ้านนะ เขาพยายามจะล้อมผมนะครับ เฮ้ยนั่นไง โอเค เหลือ2คนแล้วครับ ตามเลย เราออกไปเล่นด้านนอกดีกว่านะครับ เหมือนว่าเขาจะอยู่ในบ้านทั้งคู่เลยนะ เล่นตรงรอบนอกกำแพงไว้ดีกว่านะครับ เราจะได้เห็นมุมกว้างนะ เรา set smoke ปิดมุมซ้ายแล้วก็มุมขวาไว้นะครับ เผื่อว่าเขาวิ่งอ้อมมานะ ทางซ้ายกระโดดมาแล้วครับ วิ่งมาแล้วข้างหน้าเรา ใจเย็นนะ เราอ้อมไปเล่นทางขวาดีกว่านะครับ ทางขวาเราได้เปรียบกว่านะ เสียงเท้าข้างหน้าเราครับ มาละนั่นไง เอาโดนตัวไกลเฉยเลย เหลือคนเดียวแล้วครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ